กูอยากจะบอกมึงนะว่า คนอ่ะเป็นนักเลงไม่ใช่อะไรนะ ก็พูดลอยๆไปก็อยากจะบอกว่าที่การเป็นนักเลงเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ
มันอยู่ที่ใคร
อุ้ยไอสัตว์ตกใจ ที่เป็นนักเลงอ่ะเพราะว่า มีคนเสียใจ
มันจะโคตรเสียใจ
มีคนดูแล แล้วที่ที่เราเป็นมาเฟีย อยากให้ทุกคนอ่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยากให้คนตลกไงที่เราเอาพวกเนี้ย ที่เราคุยกันมาเนี่ยลงเฟซ
เออ เนี่ย มึงทำอย่างกับพวกแบบ เป็นด็อกเตอร์ทำมืองึกงักงึกงักไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ยเพื่อนผมอะ เมากว่าผมอีก เออดูหน้ามันดิเห็นนะ
มึงรู้มึงรู้ได้ไงกูมึงรู้ได้ไงกูเมา
ดัสเลย ลุย
มึงรู้ได้ไง
เพราะมึงอะดมกาวอยู่กับกูไง
ไอ้เหี้ยนี่กูไม่ได้เมา
กูไอ้สัส
โอ้ย มึงเมาตรงไหนเนี่ย
ดมกาวดูดมา
เออกูไม่ได้เมา กูว่ายน้ำเลย
ถ้าคนชอบเลี้ยงมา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 ก็ไปแค่ดูดมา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 
กูไม่ได้ดมกาว
ก็มาแค่ดูดดูดมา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 เดี๋ยวพี่พาไปกินมามา
กูกินเหล้า โอ้เออเออ เออกูไปแล้ว
ผมนี่ ถ้ามึงไม่มากูจะเอาเบียร์ไปทิ้งอ่ะ
พูดว่าอะไรนะ
ไอ้เชี่ยมายังไวเลยแต่พูดถึงเบียร์เนี่ย
ไอ้เหี้ยเบียร์กูมึงเอาไว้ไง
อ๋อกูแดกกันหมดแล้ว
โอ้โห ไอ้สัตว์ ไม่แบ่งกู ผมต้องขอโทษครับที่ผมต้องทำรุนแรงไปก็การแสดงเฉยๆครับ แต่ที่ผมปัญญาอ่อนไปก็นั่นแหละ เล่นกันครับไม่มีไม่มีใครอยู่มันไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีคน
โจไรน้อยนะครับ
อยู่ด้วยกันครับ
เป็นลูกศิษย์วัด ลูกศิษย์วัดอะมันก็ต้องสักกันทุกคนก็ดูอย่างนี้ดินอชอ
ไหน
เนี่ย
ไหน
น้องชาย
น้องชายใช่เอ้ยถูกต้องโอ้ยจับมือ
เฮ้ยแต่เขาเขียนว่านักโทษชายไม่ใช่เหรอ อ๋อมัน
เฮ้ยน้องชายมันย่อมาจากน้องชายมันย่อได้ใหญ่หลายอย่างไง
อ๋อ ทอทหารไม่มีใช่ไหม
เออ
อ๋ออันนี้อีกครั้งครับ
นี่
โอ้ยสัตว์
โอ้ยขากูจะหักปะขากวาดเลย ขากูหักแล้วเนาะ
เห็นไหมครับเนี่ย
อ่ะดูนะ กูสักน้อยกว่ามึงอีกโจ้ย
แมงหวี่
แมงกะบี้ไอ้เหี้ย
บอกเลยครับพี่
ไม่มี
อันนี้ เพ่นไป
ไปไหนอะ
เสือเพ่นไง
อ๋อ
แล้วอันนี้ ปลาพูดเพราะ
ปลาครับ
เออนั่นแหละ
ปลาพูดเพราะปลาครับพ่อแม่งมีหัวกะโหลกเลย
อันนี้
มีเขี้ยวด้วย
ปลาไม่หลวม
ปลา ปลาอะไรปลาไม่หลวม
ปลาครับ
ใครเอามา
อ๋อฮะ
ใครเอาหมาเน่ามาทิ้งไว้แถวนี้ไว้เลยเหี้ย มึงต่อยเว้ยทำหน้าอะไรไม่รู้ ร้อนไหม
ดูครับเนี่ยครับใช้ครีมไม่มีสิวไร้สิวไร้
อ่ะผมให้ทาย ผมกับมันเนี่ยใครขาวกว่ากันแค่นั้นแหละ เห็นไหมเขาตอบมาแล้ว
ใคร
กูเนี่ย เฮียยังไม่ได้ตอบเลยกูตอบเองเลย
ลิ้นไก่สั่นดิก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 แสดงด้วยความตอแหล
แสดงด้วยความตอแหล เฮียกูมุกกูได้ยังไง
เฮ้ย
รู้มุกกูได้ไงเนี่ย